สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาจะพาทำข้าวต้มมัดหัวงอกค่ะ ข้าวเหนียวนุ่มใส่กล้วยน้ำว้าสุกทั้งลูกลูกใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ เพิ่มความอร่อยด้วยถั่วดำต้มค่ะ วิธีห่อแสนง่าย ส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ การทำข้าวต้มหัวงอกนะคะ ข้าวต้มมัดหัวงอกค่ะ ก็จะมีข้าวสารเหนียวค่ะนำไปแช่น้ำประมาณ 5-6 ชั่วโมงและล้างน้ำออกให้สะอาดนะคะ พักสะเด็ดน้ำไว้ให้แห้งค่ะ ข้าวสารเหนียวค่ะ ถั่วดำค่ะ แช่น้ำประมาณ 5-6 ชั่วโมงให้นิ่มดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้มหม้อน้ำให้เดือด ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ ใส่ช้อนลงไปเพิ่มแรงดันจะได้สุกนุ่มไวนะคะ ต้มประมาณ 20-30 นาทีค่ะ ให้ถั่วสุกนุ่มดีแต่ไม่เละนะคะ พักสะเด็ดน้ำไว้เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีกล้วยน้ำว้าค่ะ เลือกที่ลูกสวยๆใหญ่ๆนะคะ สุกกำลังดีค่ะ มะพร้าวทึนทึกขูดเป็นเส้นฝอยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะคลุกเกลือค่ะ แล้วก็ทานเวลาทานคู่กับน้ำตาลทรายค่ะ ส่วนมะพร้าวใครจะนำไปนึ่งก่อนก็ได้นะคะ จะได้อยู่ได้นานไม่เสียง่าย แต่ถ้าเกิดใครทานเลยก็ไม่ต้องไปนึ่งก็ได้ค่ะ ทานได้เลยนะคะ จะใช้ใบตองในการห่อค่ะ ใบตองใครมีแดดนำไปตากแดดประมาณ 2-3 ชั่วโมงให้ยุบดีนะคะ จะได้ห่อง่ายไม่แตกค่ะ ใครไม่มีแดดสามารถนำไปลนไฟได้ค่ะ ลนเตาแก๊สก็นุ่มดีนะคะ เช็ดทำความสะอาดหน้าหลังให้แห้งค่ะ แล้วก็ตัดเป็นทรงรีแบบนี้นะคะ หน้าหัวท้ายค่ะ เป็นทรงแบบนี้นะคะ จะได้ห่อง่ายห่อออกมาสวยค่ะ ใช้ตอกในการมัดค่ะ ตอกมีขายตามตลาดสดทั่วไปนะคะนำมาแช่น้ำให้นิ่มค่ะ แล้วก็ฉีกเป็นเส้นเล็กๆประมาณนี้ค่ะ พอส่วนผสมพร้อมแล้ว เราจะมาทำการห่อกันนะคะ ปอกกล้วยค่ะ กล้วยนี่เราจะปอกไปห่อไปนะคะ กล้วยจะได้ไม่ดำค่ะ เอาเส้นใหญ่ออกให้เกลี้ยงค่ะ ปอกไปห่อไปค่ะ ไม่ปอกทิ้งไว้นานๆนะคะ กล้วยจะดำจะคล้ำค่ะ ไม่น่าทานนะคะ เอาเส้นออกค่ะ ใครจะผ่าครึ่งหรือว่าใส่ไปทั้งลูกเลยก็ได้นะคะ จากนั้นใบตองค่ะ ตักข้าวนะคะ ข้าวใส่ลงไปค่ะ แล้วแต่ใครจะทำห่อเล็กห่อใหญ่ตามชอบเลยค่ะ ตามด้วย ถั่วดำค่ะต้มสุก มากน้อยตามชอบเหมือนกันนะคะ แล้วก็กล้วยน้ำว้าค่ะก็ใส่ไปทั้งลูกเลยนะคะ แล้วก็โปะด้วยข้าวสารค่ะ โปะด้วยข้าวสารแบบนี้นะคะ ตามด้วยถั่วดำอีกทีนึงค่ะใส่ไปเยอะๆเลยจะได้อร่อย จากนั้นหุบมาค่ะ หุบขึ้นมา แล้วก็พับลงมานะคะ หุบแล้วก็พับไปค่ะพับชาย พับชายให้แน่นนะคะ แล้วก็มือจับจีบค่ะ จับจีบแล้วก็พับลงแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิด ไม่ข้าวไม่หุ้มตัวกล้วยนะคะ ก็สามารถตักใส่เพิ่มได้ค่ะ แล้วก็มือจับจีบแบบนี้ค่ะ พับลงมาค่ะ ประมาณนี้นะคะจากนั้นพักไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะทำอีกข้างหนึ่งมาประกบกันนะคะ ทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ตักข้าวใส่เหมือนกันค่ะ ตามด้วยถั่วดำต้มค่ะ แล้วก็กล้วยน้ำว้าค่ะ ข้าวโปะไปอีกทีนึงค่ะ ตามด้วยถั่วดำอีกทีหนึ่ง จากนั้นรวบขึ้นค่ะ รวบแล้วก็พับชายนะคะ พับไปให้แน่นจากนั้นจับจีบค่ะ จับจีบแล้วก็พับลงมาค่ะ ข้างหนึ่งถ้าเกิดข้าวน้อยไปก็สามารถใส่เพิ่มได้ค่ะถ้าข้าวไม่หุ้ม ตามด้วยถั่วดำแล้วก็จับจีบค่ะ จับจีบแล้วก็พับลงมาค่ะ มานี้นะคะ พอได้สองข้างแล้วนะคะเท่าๆกันแล้วค่ะจากนั้นจับมาประกบกันค่ะ ตอกนะคะ แล้วก็ จับรวบเข้าหากันค่ะแล้วก็หมุนต่อค่ะ หมุนตอกชายก็เสียบไว้นะคะ จะได้ไม่หลุดค่ะ อีกข้างหนึ่งเหมือนกันค่ะ มัดไว้แบบนี้นะคะ ส่วนเกินไม่สวยตัดออกได้ค่ะ ก็จะได้ข้าวต้มมัดแบบนี้ค่ะ มัด สวยๆนะคะ มัดใหญ่ๆ เพราะแพรใส่กล้วยน้ำว้าลูกใหญ่ๆไปทั้งลูกเลยค่ะ จะได้ทานกล้วยน้ำว้าเน้นๆเลยนะคะ ข้าวต้มมัดแพรห่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ สูตรนี้ค่ะ ข้าวเหนียวครึ่งกิโลได้4คู่นะคะ 8ห่อนะคะแต่ว่าห่อใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ใส่กล้วยทั้งลูกนะคะ พอห่อเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะนำไปต้มกันค่ะ ตั้งหม้อน้ำนะคะ จากนั้นใส่ข้าวต้มมัดที่เรามัดไว้ลงไปค่ะ เราทำห่อใหญ่นะคะ ก็ใส่น้ำเยอะหน่อยค่ะ จากนั้นเราจะต้มด้วยไฟกลางไปประมาณสัก1ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเราทำห่อใหญ่ค่ะ ถ้าเกิดใครทำห่อเล็กกว่านี้ก็ประมาณ 40-50 นาที หรือจนกว่าข้าวต้มมัดของเราจะสุกดีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีตอนสุกค่ะ แพรต้มมาชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็สุกแล้วค่ะ จากนั้นก็ปิดเตาเลยค่ะ พักไว้ให้เย็นค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาแกะดูกันนะคะ พอเราต้มสุกนะคะ ก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำไว้นะคะ ให้เย็นค่ะ นี่เริ่มเย็นแล้วค่ะ มะพร้าวค่ะ ขูดเป็นเส้น โรยด้วยเกลือป่นนิดหน่อยค่ะ เพิ่มความนัว จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใครจะนำไปนึ่งหรือว่าไม่นึ่งก็ตามสะดวกเลยนะคะ พักไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดู ข้าวต้มมัดของเราค่ะ เวลาห่อต้องมัดให้แน่นนะคะ ไม่งั้นจะเละได้ค่ะ ถ้าใครอยากได้ความหอมหรือว่าสีเขียวจากใบเตยก็สามารถปั่นน้ำใบเตยแช่ข้าวเหนียวได้นะคะ เนี่ยค่ะ สุกนุ่มพอดีเลยนะคะแพรวต้มประมาณชั่วโมงครึ่งด้วยไฟกลางค่ะ เพราะแพรวทำห่อใหญ่มากเลยนะคะ นี่เลย มีถั่วดำแล้วก็กล้วยลูกใหญ่ๆเลยนะคะ ใครจะหั่นแล้วค่อยไปคลุกมะพร้าวหรือจะคลุกก่อนค่อยหั่นก็ตามชอบเลยค่ะ ก็ไปคลุกมะพร้าวนะคะ เนี่ยค่ะ กล้วยลูกใหญ่ๆแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ กล้วยแพรใส่ทั้งลูกเลยนะคะ ถั่วดำเยอะๆค่ะ นี่ คลุกมะพร้าว ให้ทั่วค่ะ มากน้อยตามชอบค่ะ เวลาจะทานก็โรยน้ำตาลทรายค่ะ ความหวานตามชอบนะคะ ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ค่ะ แค่นี้ก็ได้ข้าวต้มหัวงอกแล้วค่ะ จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ พอหั่นเสร็จจัดใส่จานเสร็จนะคะ จากนั้นก็โรยด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ความหวานตามชอบเลยนะคะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ค่ะ ก็จะได้ความมันจากมะพร้าวแล้วก็เค็มนิดๆจากเกลือคลุกมะพร้าวเมื่อกี้ค่ะ หวานด้วยน้ำตาล ทำง่ายแต่อร่อยมากๆเลยนะคะ ข้าวต้มมัดค่ะ ข้าวต้มมัดหัวงอกนะคะ หรือข้าวต้มจิ้ม แล้วแต่คนจะเรียกค่ะ ลองไปทำดูค่ะ สูตรนี้ทำง่ายแต่อร่อยมากๆค่ะ รับรองเลย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ